ยผูกสัมพันธ์สุทินยันอิงทินไปกัมพูชาอย่าวิตกโยงใยพลังงานเกาะกูดวิตก
สุทินกลาโหมมาเหรอ
สุทินกลาโหมซึ่งจะไม่ได้เป็นกลาโหมแล้วเนี่ยนะเขาบอกว่าการประชุมคณะกรรมการชายแดน
อืม
JBC ไทยกัมพูชาครั้งที่ 16 ในวันศุกร์พรุ่งนี้คือหารือความร่วมมือพัฒนาชายแดน 2 ประเทศแล้วก็แก้ปัญหาฝุ่น PM 2.5 อาชญากรรมแก๊งคอลเซ็นเตอร์เก็บกู้ทุ่นระเบิดตามแนวชายแดนเสริมสร้างเศรษฐกิจชายแดนและบทที่ผ่านมาเนี่ยมันเผากันที่ฝั่งกัมพูชาเธออยากรู้ไหมสุทินว่าใครเผาบริษัทอะไรเผาฉันที่บอกว่าไม่ต้องไปคุยกับกัมพูชาคุยกับในเมืองไทยนี่แหละ
อืม
เกิดการเผาในฝั่งกัมพูชาก็ไปขอความร่วมมือจากฝั่งกัมพูชาว่าอย่าเผาครม.ก็บอกว่าเราจะบอยคอตสินค้าเกษตรที่เกิดจากการเผาไม่รับซื้อมาแน่นะเอาจิจริงหรือทำเลย
ฉันไม่เชื่อว่าพวกเธอไปคุยกันเรื่องพวกเนี้ย
เพราะหนึ่งในนั้นน่ะเขาเป็นนายทุนนะ
เออ
เขาเป็นนายทุนน่ะ
อืม
ไปบอกเขาสิว่าเนี่ยฉันจะไม่ซื้อเธอคว่ำบาตรสินค้าเธอนะถ้าเธอเผาอยู่เขาเป็นนายทุน
อืม
ก่อนที่จะพูดจาอะไรไปถามพ่ออิงก่อนนะเขาบอกมาตรการนี้ต้องทำในประเทศก่อนส่วนที่สัญญาเอ่ยอะไรเอ่ยต่างๆนานาเอ่ยส่วนกรณีหัวหน้าพรรคเพื่อไทยอุ้งอิงกับจากกัมพูชาก็มีการเผาไล่หลังใช่ไหมโอ้โหผู้เผาไล่หลังเลยเหรอ
อืม
หารือกันไหมบอกป้าไม่มีเวลาอื่นเลยคราวนี้ไปกระชับความสัมพันธ์เท่านั้นและมีคนตั้งข้อสังเกตว่ามีการคุยเรื่องเกาะกูดไหมป้าไม่มีเป็นเรื่องกระทรวงต่างประเทศอย่ากังวลอย่ากังวลอันนี้ฉันพูดว่าสุดฉันมั่นใจสุทินพูดจริงบูม
อย่า เหรอ
เรื่องที่ว่าอุ้งอิงไม่ได้คุยเรื่องเกาะกูดไม่ได้คุยเรื่อง PM 2.5 ไม่ได้คุยเรื่องอะไรไปกระชับความสัมพันธ์อย่างเดียวคือเนื่องจากว่าความรู้ความสามารถอุ้งอิงมีได้แค่นั้น ไปกระชับความสัมพันธ์
กระชับความสัมพันธ์
แต่จะไปพูดเรื่องเกาะกูดเส้นลุงเส้นแวงและติจุดลึกลงไปธรรมชาติเรือดำน้ำพูดไม่เป็นไม่รู้เรื่อง
อืม รัศมีจากชายฝั่งเท่าไหร่เท่าไหร่ไม่รู้
ไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้กี่ไมล์กี่ไมล์ทะเลไม่รู้
อืม PM 2.5ล่ะ
PM 2.5 PM 2.5 อะไรอะฮะ
ไม่รู้
อะไร หนูเป็น Prime Minister คนต่อไป
อืม
31ค่ะ
<laughs>
PM 2.5 คนไหนนะฮะ
คนไหนคะ
พญาพหลไหมฮะ
<laughs>
2.5 ครึ่งอ่ะคนที่2ครึ่ง
เออ Prime Minister
Prime หนูเป็น PM คนที่
PM next PM ฮะ
31 ค่ะ ค่ะ PM 2.5 อะไรนะฮะ เกาะกูดเหรอฮะ เกาะกูดกับใบมะกรูดเหมือนกันไหมฮะ
โอ้ หนูไปเมืองเหนือก็กินผักกูดฮะ
มาแล้วเชียวแต่จริงๆแล้วหนูอะบางทีหนูก็กินผักแคล <laughs> ผักแคล ทีนี้ก็บอกว่ากังวลไม่ต้องกังวลเลยแม้แต่ตารางนิ้วเดียวเราจะไม่ยอมเสียไปเราอะกังวล
กังวลยิ่งเห็นหน้าคุณแล้วยิ่งกังวล
ก่อนหน้าพวกเธอก่อนหน้าพวกเธอยังไม่มาเลยเราอะยังวางใจได้พอพวกเธอมาเรากังทันทีเลยกังขา
อืม
ยิ่งกว่ากังวลกังขา เขาก็บอกว่าเรื่องนี้ก็จะมีการคุยกันสรุปแค่นี้